สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีโอกาสได้พาผู้เฒ่ามาเข้ากรรมเนาะ หรือปริวาสกรรม มื้อนี้มาวัดหนองบัวครับ ตำบลขามป้อม อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับเนาะ เริ่มระหว่างวันที่ 1 ฮอดวันที่ 10 ครับ เดี๋ยวนี่เข้าไปข้างในดู นี่ดู นี่เป็นลานธรรมเพิ่นครับนี่ เพิ่นปูเรียบร้อยละ ก็จะเป็นป่าแหน่เนาะ ผมก็บ่ฮู้กันว่าพระเณรมีน้อยมีหลายคือกัน พาผู้เฒ่าพ่อขาวครับ มาบวชขาว หม่องปฏิบัติธรรมเพิ่นครับ เป็นลานเนาะ ลานอยู่ในป่า แต่ว่าปูเฟืองเอาครับ ปูด้วยเฟืองเอา เดี๋ยวเขามาฮอด เฮาก็มาไหว้พระก่อนเนาะครับเนาะ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนำก่อน เดี๋ยวผมเข้าไปไหว้เพิ่นก่อนครับ นี่ครับ นี่คือลานธรรมเพิ่นเนาะ ก็ใส่สแลมขังครับ สแลมขังอ้อมนำ เพราะว่าช่วงนี้คิดอยากลมก็ลมแฮงๆ คิดอยากหนาวก็หนาวแฮงๆ ครับ ก็เลยต้องขังไว้นำแหน่ อ้าว นี่เสียงพ่อขาวแล้วครับ
โอ้ ผูกใส่ขอนเพื่อทิ้งออกไป ไปใช้ผูกเลยนะ ผูกได้บ่
พ่อขาวกำลังกางเต็นท์เนาะ
เกี่ยวอีกเนี่ยจักบั่นหนึ่ง รอบหนึ่งจึงมาผูก
<laughs> โอ้ ใส่อันหินเลยพร้อม
บ่ยอมย้ายด้วยเดี๋ยวนี้
เพิ่นกางแล้วเด้อยู่หั่น โอ้ย ยังดอก จังไปนั่ง
จะได้คุยกัน
เออ คุยคือเก่าแหละ กางไว้ซื่อๆ กุฏิน้อยๆ แนวๆ คือหลายแท้น้อนี่ ห้องน้ำบ่น่ะ โอ้ ห้องน้ำนี่คือเฮ็ดดีแท้ โอ้ กุฏิน้อยแนวสิ กุฏิกันยุง โล่งดีแต่ว่ากันยุงนำ มา ครับ ครับ นี่เป็นแผ่นลวดได้นี่ กันยุงเนาะ ไปกัน อากาศเย็นดี ช่วงนี้พาเพิ่นไปขึ้นโบสถ์เนาะ เลยเงียบๆ เนี่ย
พ่อค้าบ้านเพิ่นบ่มีบ่มาบ่
เต็นท์น้อยบ่พ่อใหญ่ เต็นท์อันน้อยเนาะ บ่คือเต็นท์อันใหญ่เนาะ อันใหญ่นี่ ดีดวืบออกโลดเด้
แต่ตัวนี้ก็ฮ้อนพอแฮง
แม่นอยู่
ลมเข้าบ่ได้
ยามหนาวนะถืกถาดเนาะ
แม่นแหละ ยาม
เต็นท์ซุมนี่
แม่นเพิ่นแหละ
แต่ว่าอากาศมันบ่แน่ดอก ลางเทื่อมื้อนี้ฮ้อน มื้ออื่นมันสิหนาวก็บ่ผิดดอก <laughs> อากาศอยู่จั่งซี้แหละเนาะ
นี่นั่น มากางนี่เลย
<laughs> ของเฒ่านั้นเต็นท์สปริงมันโลดดีดปึ้งออกโลด
เออ เอาผู้ละเส้นห่วย ว่าง ว่างเส้น เอาผู้ละเส้น
<laughs> ออกจากบ้านนี้ไปบ้านใดพ่อใหญ่บ้านนี้
นี่คือ
เอา หนองผือวันที่เท่าใด
20
20
วันที่ 10 นี่
โอ้
เดือนฮอดวันที่ 10 ตัวนี้
ตัวนี้ฮอดวันที่ 10
เออ หนองผือวันที่ 10
โอ้
วันที่ 20
ต่อเลยแม่นบ่นี่
เออ
ไปนำกันบ่กับเฒ่านี่
ไปนำกัน
เออ เออ
ครับ ไป
เออ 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 ไปก็สิเป็นหยัง เลยไปโลดบ่คือแนวใด คือแวะเฮือนซะก่อน
แวะเฮือนนี่ก็จะ
แวะจักแนวใด <laughs>
แวะเฮือนกินข้าวเที่ยงเลยจังไปนี่
โอ้
ปีกายนี่ก็บ่ได้ไปนำกันเด้ เรา
ไปพ้อกันอยู่พุ้นบ่ เจ้าได้ไปอยู่บ่หนองผือ
เติมมันให้ อันรถเพิ่นผู้ละ 100 ครับ พอใส่ ปีกายรถเพิ่นน่ะหัดไปส่ง รถเจ้าวัยรุ่นบ่ได้ไปก่อน เขาก็บ่จักคือกัน เติมน้ำมันพอหัดผู้ละ 100
อืม
เติมน้ำมัน 200 สองคน เติมน้ำมันผู้ละ 100 อันเขาเอามา ลูกเพิ่นเอามาให้
อืม
กลาง
ตัวนั้นมันกางยากคือหมอโตอาจารย์อันนั้นให้นะ
มันขาด ทิพตาย
สปริง ซุ่มสปริงกันบ่
ตัวสปริง ดีดบ่ค่อยเป็น
มันคือว่าแหละ ซุมหมู่นี่มันเฮ็ดบ่ให้ทนดอก มันให้ซื้อดู
เออ
เนาะ ใหญ่เนาะ
เออ
คือโอ่งนะ สมัยก่อนกับสมัยนี้เนาะ เฮ็ดให้แบบเฮาซื้อดูนะ เฮ็ดดีหลายก็บ่ซื้อง่ายเด้เนาะ
แบบหนึ่งผัด โอ้ย ไปกู้ไปเก็บยาก พับหน้าพับหลังนี่ พับ
โอ้
ก็บ่เข้า
อันแหละ
สปริงหั่นแหละหั่น สปริงเนี่ยหั่นเนาะ
เออ
ตัวสปริงหั่นแหละ พับยากอยู่เด้
เออ ของมันเปียพับ เออ จะว่ามันสิได้
คันผู้เฮ็ดบ่อันนั้นแน่ก็ โอ้ย พออยากโยนเข้าป่า
ไป มีแต่ให้เขาจะเปียได้พับให้ เจ้าของกลุ่มเฮ็ดบ่ให้เขา
ปีนี้เพิ่นสิสมโภชอยู่บ่น้อ
บ่จัก
ปีนั้นข้อยมาสมโภชข้อยก็นั่งอยู่ว่างนี่แหละ ปี
ปีข่อยมาแล้วเพิ่นสมโภชปีกายบ่ได้สมโภชบ่
บ่อะ
ปีกายเขาบ่ได้มาเขาอยู่ภูหอยแหด
อืม
เป็นพระพุทธเมฆ
ขี้ร้ายพ่อขาวมีอยู่ดอก4-5คน เขาบ่ทันมาซื่อๆ ขี้ร้ายคนกลับบ้านเขาเจ้าก็สิมีอยู่ดอกเนาะ
เอาแนวนี้บ่
นั่นแหละ ก็ให้แน่ตัวนี้ก็ให้แน่ มุงให้แน่มุงให้แน่ราคา
<laughs> กระสอบยังละบาดนี้ <laughs>
ตัวเสาผ้าห่มตัวนั้นตัวนี้ตัวเขาไปสิงไว้ข้างใน
อืม
เสือตัวนี้ ก็ผ้าห่ม
ยังมีหมวกอีก
หัวตัวนั้นเนี่ยตัวหัว
เอาลองเบิ่งบาดนี้
อืม
โอ้
กลาง
จังว่าหยังตัวหยังคนเขา
โอ้ยเต็มเต็นท์เนาะ
หาหมองอยู่ก็บ่มีบาดนี้
เนาะหม้องนอนบ่เห็นเลยเนาะว่ะเนาะ
เออได้
<laughs>
สินอนไสแหละหั่น
นี่เด้นอนแปะมุงนี่วะ
อืม
นอนแปะอันล่างนี่ บ่ได้วันกวางบ่นอนบ่ได้กวางเด้ พอหลบคนนี่ได้ยิน
นอนแคมหน้าประตูเดียว
เออ
<laughs>
หมุนค้นเขาไว้เบิด
เนาะ เพิ่นกำลังเพิ่นไปขึ้นโบสถ์เพิ่นนอนก็มาดอกนี่ พระ โอ้ยบางกดบางโบบายเพิ่นครับ
หมอนอยู่ไสหมอนน่ะมันอยู่นี่
นี่ล่ะผู้เฒ่าบ้านผม อายุ60 70 80แล้วก็ จักสิอยู่เรือนก็บ่เป็นตาอยู่เนาะ มา เข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมไปก็ พออยู่ไปเนาะครับเนาะ นี่ครับคล้ายๆว่าอยู่หลังเมรุเพิ่นเด้นี่ อยู่หลังเมรุเพิ่นเด้เบิ่งเพิ่นอยู่เนาะครับเนาะ โอ้นั่นกุดพ่อขาวอีกหม้องหนึ่งบ่พุ่น แล้วแต่สิเลือกอยู่เนาะครับ พวกเขาเฮา บ่แม่นเฮาดอก ผมบ่ได้มา ผมพาเพิ่นมาซื่อๆ แล้วแต่สิเลือกอยู่เอา ตามสะดวกตามสบายกันไปเลย ถือว่าหม่องนี้ป่าบ่หลายปานใดเดะ แต่ว่าลางหม่องป่าหลายเดะผมว่า นี่เต็นท์หนึ่ง โอ้ ตัวนี้ดีเว้ย อยู่ในนี่ ดีครับ ดี ดีตัวนี้ เต็นท์พ่อขาวบ่นี่เนาะ เจ้ามาเข้าเขาบ่ มาเข้าบวชด้วยกันบ่
บ่ มาส่งพ่อใหญ่
โอ้ มาส่งเนาะ นี่บ่ เต็นท์ตัวนี้บ่ บาด ลาวคือกล้าอยู่พุ้น มึงดูครับพุ้น
ไปมา แล้วได้ห้าหกบ้านแล้วบ่เป็นหยังดอก
มึงดูครับพุ้น แล้วแบบอยู่หม่องขังๆ โลด หน้าเมรุโลด คันได้เลขก็อย่าลืมบอกแหน่เด้อ ฝันเลขบอกแหน่เด้อ
บ่ฝันจักเทื่อ
อ๋อ ใจ คักๆๆ ครับ บรรยากาศ แต่ว่าอยู่ข้างนอกนี่โล่งดีเนาะ แต่ว่าข้างในกับป่าเล็กน้อย นี่แหละครับ บรรยากาศบ้านๆ เฮา ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาเข้าวัดฟังธรรม ถือว่าก็ดีเนาะครับเนาะ ไคอยู่ ไคอยู่